ขอดงดงดงดนตรีต้องมาแล้วดนตรีประจำตัวเบิ้มเองนะคะ
เขาว่ากันว่าถ้าผู้หญิงพูดอ้อนผู้ชายจะน่ารักขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เธอมาดูแมวที่ห้องเค้ามั้ย
แต่เขาว่ามันหักบอกกันนอกก็เลยถอดออกกินเข้ามา จงหักไว้เด้อ
Kita sekarang so ada pasangan baru.
ช่วยรอหน่อยแค่อีกสองสามปีจะไปชลบุรีเก็บเงินมาไว้มามันหมายคนดีคำว่าฮักคำว่าฮักไผก็เว้าไผก็บอก
อันนี้เป็นสุขาของราษฎรนะครับ ก็บริการห้องน้ำ ห้องน้ำประชาชน
ทำหน้าตาม challenge ทำหน้าปกติ ยีฟัน ยิ้มสวยๆ ตาปิ๊งปิ๊ง ผิดหวัง หน้าโกรธ ร้องไห้ งง งงว่าทำไมตอนเนี้ยต้องทำตามด้วยเนี่ย
แต่สิ่งที่มันเคลื่อนไหวได้ในตอนนี้มีแค่น้ำตาที่ไหลมาปนกลิ่นตัวเขาจางจาง
เธอช่างสวยบาดตาใครผ่านมาก็เป็นต้องจ้องมองโอ้โหอมวยอย่าช้ารีบเข้ามา
Okay, ready?
มาหลอกไปแอบแซบอะไม่โกรธหรอก แต่โกรธตรงที่มึงไม่แซบอะ กูโกรธตรงนี้ อะไรกันครับเนี่ย อย่าใส่อารมณ์ใจเย็นๆ
Kita sekarang so ada pasangan baru.
แค่เธอเดินเข้ามาก็ทำให้ใจของฉัน
นี้และอย่างไม่
外卖。
你啊？
对啊，上次是你给我的差评吧？
怎么啦？
没怎么，家里面没有人吧？
没有人啊。
啊，没有人啊。记得五星好评。
出去！没劲。
大きくなれよ。